ไม่ออกจากที่คนนั้นทำแบบนี้เข้าก็เข้าเลยนะ
เข้าได้เหรอออกไปแล้วเข้ามาได้เหรอ
เพราะเขาสแตมป์แล้วก็
อ๋อสแตมป์แล้ว
เข้ามาได้
อ๋อโอเคได้
ไม่ต้องให้เขาสแตมป์อีกวันหนึ่งเขาสแตมป์แล้ววันเดียว
แล้วจะไปไหนนั่นน่ะ
ไม่กินหนูบอก
ไปไหน เอ้า อุตส่าห์ถ่ายก็ไม่เล่น
แม่มาเมย์อยากกินอะไรนะ
อีกแล้วเหรอ
หนูเจอเงินด้วยนะ
ไหน เจอเงินที่ไหน
ไม่เจอ
เอ้า
ได้ถามแบบนั้น
เอ้า <laughs>
ตอนนี้ก็โอ้โห แน่แน่
โอ้โหแน่ๆเลย <laughs> วู้ <laughs>
ร้านนี้เดี๋ยว ร้านดอกไม้ ไม้เยอะแม่ล่ะ ดอกไม้สวยไหมล่ะ นี่มีอันนี้ก็มีตรงนี้ด้วย
สวย
ว้าวมีคนเอาเก๊ะอันนั้นไปแล้วอ่ะ เลยเนาะ
ร้านดอกไม้เหรอคะ
ใช่แต่ไหนที่วางใส่
ที่วางที่ใส่อะไร Hospital
ไอ้หนูว่ามีเงินแน่ๆเลย
ไม่มีเงินเลย
ทำไมดอกไม้อยู่นี่ล่ะ โอ้ยมันอยู่นี่
ร้านยาของหนูเหรอคะคุณหมอ คุณหมอร้านยาของคุณหมอเหรอคะเนี่ย แล้วก็มีร้านดอกไม้ด้วย
คุณหมอมีนี่ด้วย
แล้วก็มีร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านดูสิ ไอ้ใครมาซื้อวันนี้เนี่ย ไปเก็บเดี๋ยวนี้
เธอนั่นแหละไปเก็บ <laughs> ไปเก็บที่ร้านผลไม้เลย
เฮ้ยมีคนมาแล้วอ่ะ
ไปเก็บที่ร้านดอกไม้เลย
ไม่เหรอไป